หลังจากที่บาทหลวงโดนฮานหลอกให้กินขี้นกไป เขาก็คิดแผนที่จะมาแก้แค้นฮาน ชิ ฮาน เจ้าเป็นแค่ลูกศิษย์บังอาจมาหลอกให้ข้ากินขี้นก สักวันข้าจะเอาคืนเจ้าให้ได้ ส่วนทางฮานเองก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไร กินอิ่มหลับสบายเช่นเคย มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อมาที่บาทหลวง ให้ไปรับเครื่องปรุงที่เขาสั่งซื้อเอาไว้ เขาเลยเรียกฮานมา ฮาน วันพรุ่งนี้เจ้าไปกับข้านะ เครื่องปรุงที่ข้าสั่งเอาไว้มันมาถึงแล้ว ฮานเองก็สงสัยจึงถามไปว่า เครื่องปรุงอะไรเหรอครับท่านบาทหลวง บาทหลวงจึงบอกว่า เอาน่าไปถึงเดี๋ยวก็จะรู้เอง แต่มันเป็นเครื่องปรุงที่มาจากดินแดนทะเลอันไกลโพ้น วันพรุ่งนี้ที่นั่นเขาจะทำอาหารจากเครื่องปรุงนี้ให้กินด้วย รับรองว่าต้องอร่อยแน่ๆ ฮานเองก็สงสัยและก็อยากรู้มากขึ้นไปอีก วันรุ่งขึ้นฮานและบาทหลวงจึงออกเดินทางไป บาทหลวงก็ขี่ม้า ส่วนฮานก็เดินตามไปด้วยความสงสัยและความอยากกินของอร่อยๆ เมื่อไปถึงแล้ว เจ้าหน้าที่ที่นั่นก็จัดเตรียมอาหารไว้มากมาย ฮานและบาทหลวงก็ทานกันอย่างอร็ดอร่อย เมื่ออิ่มแล้ว บาทหลวงก็ถามว่า เป็นยังไงฮาน อาหารมื้อนี้ อร่อยถูกใจเจ้าหรือเปล่า เอาละ นี่คือเครื่องปรุงที่ใช้ปรุงมันขึ้นมาน่ะ ว่าแล้วบาทหลวงก็หยิบถุงขึ้นมาถุงหนึ่ง ก่อนที่จะยื่นให้ฮาน ฮานไม่รอช้า ล้วงมือเข้าไปกำและก็กรอกใส่ปากตัวเอง ก่อนที่เขาจะทำหน้าเยเก เป็นยังไงบ้างล่ะฮาน อร่อยหรือเปล่า ห้ามคายนะ ของมันแพง ห้ามห้ามห้าม บาทหลวงก็ห้ามฮาน แต่สีหน้าฮานก็ไม่สู้ดีนัก เพราะเครื่องปรุงที่กรอกใส่ปากไปตะกี้ มันก็คือเกลือนั่นเอง บาทหลวงจึงบอกว่า ข้าจะเอาเกลือพวกนี้ไปแจกชาวบ้านที่มาที่โบสถ์น่ะ และทั้งคู่ก็เดินทางกลับไป เมื่อเดินทางไปสักพัก ฮานก็เริ่มกระหายน้ำ เพราะยังไม่ได้ดื่มน้ำหลังจากที่กินเกลือลงไปเลย แถมยังต้องแบกกระสอบเกลือหนักๆอีกด้วย ระหว่างทาง บาทหลวงก็ถามฮานเป็นระยะระยะว่า เป็นยังไงบ้างฮาน เกลือมันอร่อยหรือเปล่า เจ้าเหนื่อยหรือยัง จะกินน้ำไหมล่ะ แต่เมื่อฮานบอกว่าเขาเหนื่อย เขาหนัก เขากระหายน้ำ บาทหลวงก็จะบอกว่า อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ทนอีกนิดสิ แล้วพวกเขาก็เดินทางกันต่อไป ฮานเองเหนื่อยก็เหนื่อย อยากนอนก็อยากนอน เพราะเขาต้องแบกถุงเกลือ และก็เพิ่งกินอาหารอิ่มๆมา เขาจึงทำท่าซบถุงเกลือ และก็หลับตาพริ้ม ทั้งๆที่เดินไปแบบนั้น ไม่นานเขาก็ทำท่ากรนดังคลืดๆราวกับว่าเขากำลังนอนหลับอยู่ไม่มีผิด บาทหลวงจึงถามว่า ฮานเจ้าเป็นอะไรหรือ ฮานจึงบอกว่าอ๋อ พอดีถุงเกลือเนี่ยพอข้าหนุนแล้วซบมันแล้วมันช่างสบายซะเหลือเกิน ไม่ไหวละท่านบาทหลวงข้าขอนอนก่อนนะ บ้าแล้วฮานก็ทำท่าซบถุงเกลือไปเดินไปหลับไปก้นคลืดคลืดไป ไม่นานนักด้วยความที่ทั้งสองเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆ บาทหลวงเองก็รู้สึกง่วงนอนมาก แต่ครั้นจะหลับบนหลังม้าก็เกรงว่าอาจจะตกมาจากหลังม้า บาทหลวงจึงถามฮานไปอีกว่า เป็นยังไงฮานถุงเกลือเนี่ยมันหนุนแล้วสบายขนาดนั้นเลยเหรอ ฮานจึงบอกว่า เอ้ยท่านอย่าเพิ่งกวนข้าสิข้ากำลังหลับสบายโธ่คนอะไร บาทหลวงก็สงสัยว่าถุงเกลือมันหนุนแล้วสบายขนาดนั้นเลยเหรอเขาจึงบอกไปว่า ไหนฮานไหนไหนข้าขอลองหน่อยสิ มันจะสบายขนาดไหนข้าง่วงนอนอยู่พอดี เขาจึงลงมาจากหลังม้าส่วนฮานเองก็กระโดดขึ้นไปเอามือตีม้าไปแต่ปากกลับร้องว่ายอยอยออย่าเพิ่งไปม้าใจเย็นๆก่อนรอท่านบาทหลวงก่อนยอยอยอแต่มือของเขาก็ตีตูดม้าไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก เขาก็เดินทางไปถึงโบสถ์ได้นั่งพักดื่มน้ำเย็นๆทิ้งบาทหลวงกับถุงเกลือหนักๆเอาไว้เบื้องหลัง ทางบาทหลวงเองจึงลองเอาถุงเกลือขึ้นมาแบกและก็ซบดู และเขาก็พบว่าถูกฮานหลอกเข้าให้อีกแล้วชิไอ้ฮาน เจ้าบังอาจหลอกข้าอีกแล้วแล้วข้าจะเอายังไงกับถุงเกลือดีล่ะเนี่ย หนักก็หนักข้าเองก็แก่แล้วคงจะแบกมันไปไม่ถึงโบสถ์แน่ๆ บาทหลวงจึงพยายามหาที่ซ่อนถุงเกลือ และคิดว่าเมื่อไปถึงโบสถ์แล้วก็จะให้ฮานมาแบกมันกลับไป เข้าไปซ่อนในพุ่มไม้ ออกมามองดูและก็คิดในใจว่า ตรงนี้มันจะดีเหรอเนี่ย ขนาดข้าแก่ขนาดนี้แล้วยังมองเห็นเลย แล้วคนอื่นเขาผ่านไปผ่านมาเขาจะไม่เห็นงั้นเหรอ ข้าต้องหาที่ซ่อนใหม่ เขาหาที่ซ่อนไปเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ ที่จะซ่อนมันไว้ในหนองน้ำเล็กๆข้างๆทางแทน เอาละทีนี้ก็ไม่มีใครเห็นมันแล้วล่ะ กลับโบสถ์แล้วให้ไอ้ฮานมันมาแบกกลับไปดีกว่า เมื่อเขาไปถึงแล้วบาทหลวงก็ด่าฮานซะยกใหญ่ ก่อนที่จะให้ฮานไปแบกถุงเกลือกลับมา แต่เมื่อไปถึงหนองน้ำแล้วเขาก็สั่งให้ฮานลงไปเอาถุงเกลือฮานก็ลงไปงมสักพักก็พบถุงเกลือ และก็เป็นแค่ถุงเกลือจริงๆเพราะว่าเกลือมันละลายไปกับน้ำหมดแล้ว บาทหลวงเองก็ไม่มีความรู้เรื่องเกลือพอๆกับฮานเขารู้เพียงว่าเกลือมันเค็มเท่านั้นไม่รู้ว่ามันจะละลายในน้ำได้ ฮานเห็นถุงเปล่าๆจึงตะโกนออกไปว่าโอ้ข้าว่าปลาในบ่อนี้นี่แหละมันคงจะขโมยกินเกลือราคาแพงของท่านจนหมดแน่ๆ บาทหลวงได้ยินดังนั้นจึงพูดว่าชิไอ้พวกปลาบังอาจมาขโมยกินเกลือของข้าฮานเจ้าวิดน้ำออกจากบ่อให้หมดมันกินเกลือของข้า ข้าก็จะจับมันไปกินเหมือนกัน ว่าแล้วฮานก็วิดน้ำจนหนองเล็กๆมันแห้ง เขาก็เห็นปลาอยู่หลายตัวฮานจับปลาขึ้นมา ก่อนที่จะพูดว่าเฮ้ไอ้ปลาขี้ขโมย เจ้าบังอาจมาขโมยกินเกลือของบาทหลวง ว่าแล้วเขาก็ตบหัวปลาผัวผัวผัว จับได้มาอีกตัวเขาก็ด่าและตบมันอีก บาทหลวงเห็นจึงบอกว่า ฮาน เจ้าโยนขึ้นมาบนบกนี่หน่อยข้าเองก็จะตบมันให้หายแค้นเหมือนกัน เกลือมันไม่ใช่ของถูกๆนะ ว่าแล้วฮานก็โยนปลาขึ้นไปเรื่อยๆบาทหลวงก็ตบปลาด้วยความแค้นไปเรื่อยๆ ตัวแล้วตัวเล่า จนมันมาถึงปลาชนิดหนึ่งที่มันมีเงี้ยงแหลมคมบาทหลวงจับมันขึ้นมาได้ก็ตบไปด้วยความแค้นเต็มแรง และเงี้ยงปลามันก็ปักลึกเข้าไปจนปลามันห้อยต่องแต่งติดมือบาทหลวง บาทหลวงร้องดังลั่นส่วนฮานเองก็หัวเราะคิกคักอยู่ในหนองน้ำ